นี่คือ 6 ปีที่รอคอยของสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดถ้วยใหญ่สุดของเอเชียใช่ไหมครับพี่
ครับอันนี้เป็นการแสดงให้เห็นถึงพัฒนาการของเรานะครับ
ตั้งแต่
วันที่เราเริ่มต้นสโมสรในดิวิชั่น 2มีอัฒจันทร์อยู่ด้านเดียว คงไม่เคยคิดว่าเราจะมาไกลขนาดนี้ นอกจากคนที่เกี่ยวพันกับสโมสร ทุกคนอยู่ด้วยความเชื่อมั่นอยู่ด้วยความฝัน ความฝันที่ต้องเป็นจริงให้ได้นะครับแล้วก็ นาทีนี้เราขยับเข้าใกล้ความฝันแล้วเป็นการขยับเข้าใกล้ด้วยความสำเร็จที่น่าภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งของสโมสรเล็กๆ ในประเทศไทยนะครับที่เคยชื่อว่าหนองจอกพิทยานุสรณ์แล้ววันนี้เราชื่อ SCG เมืองทองยูไนเต็ดเป็นทีมฟุตบอลที่มีงบประมาณสูงสุดในลีกทำกำไรมากที่สุดในลีก นะครับมีนักเตะติดทีมชาติมากที่สุดในลีกทำสถิติคว้าแชมป์ลีกระดับสูงสุดมากที่สุด 3 ใน 4 สมัยที่ลงเล่น คว้าแชมป์ลีก 5 สมัยใน 6 ปีนะครับเข้ารอบรองชนะเลิศ AFC Cup เข้ารอบ quarter final AFC Cup แล้ววันนี้เราได้เล่นในนัดแชมป์ประเทศไทยไร้พ่ายในตลอด 34 นัด แล้วเป็นการเล่นในรอบแบ่งกลุ่มนะครับ นั่นคือความสำเร็จที่ทุกคนที่มีส่วนร่วมกับสโมสรควรจะภาคภูมิใจเป็นอย่างมาก แล้วก็ พรุ่งนี้จะเป็นการออกสตาร์ทเกมแรกของเราในเวทีเอเชีย เรายอมรับนะครับว่าเราเป็นรอง แต่ในวงการฟุตบอลเนี่ยไม่มีคำว่าเป็นต่อแล้วต้องชนะนะครับ หมายความว่าทุกคนมีโอกาสตราบใดที่เราสู้มากกว่า เราเล่นฟุตบอลได้ดีกว่า เราครองเกมมากกว่า เราสร้างโอกาสการยิงประตูมากกว่า เรามีโอกาสที่จะจบชัยชนะด้วย 3 แต้มในบ้านเป็นเกมแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรนะครับ อยากให้ ทุกคนส่งแรงใจนะครับ ให้แฟนคลับทุกคนเข้ามาในสนามเพื่อเป็นสักขีพยานในเกมนี้ ผม นะครับเป็นตัวแทนทีมงาน ผู้แทนนักเตะสตาฟโค้ชได้เลยครับว่าพรุ่งนี้เรามีเท่าไหร่เราใส่หมดนะครับ นี่คือการออกสตาร์ทเกมอย่างจริงจังเป็นครั้งแรกนะครับ ซึ่งไม่มีเป้าหมายอื่นนอกจาก3แต้มนะครับ เราจะพยายามที่สุดระมัดระวังที่สุด แล้วสร้างโอกาสทำประตู แล้วก็ต้องการปิดสนามในการมี3แต้มให้ได้ครับ
ไม่ใช่แค่แฟนคลับเมืองทอง แฟนคลับทีมชาติไทยและกองเชียร์ทีมอื่นๆก็สามารถที่สัมผัส AFC แชมเปี้ยนลีกได้ด้วยเช่นกันใช่ไหมครับพี่เป้
ครับเราอยากเป็นตัวแทนฟุตบอลไทยที่ประสบความสำเร็จในเอเชียนะครับ เราอยู่ณจุดนี้เพื่อต้องการให้ฟุตบอลไทยกลับไปโดดเด่นในเวทีเอเชีย เราเคยดีกว่าญี่ปุ่น เราเคยระดับเดียวกับเกาหลีนะครับ เราไม่เคยกลัวอาหรับนะครับในอดีตที่ผ่านมา เราต้องการไปจุดนั้นให้เร็วที่สุดนะครับสักขีพยานในวันพรุ่งนี้จะรู้ว่าเราขยับเข้าใกล้จุดนั้นหรือยังเกมอุ่นเครื่องในการออกสตาร์ทฤดูกาลในปีนี้เราให้ความสำคัญกับ AFC Champions League มาก เราอุ่นเครื่องกับทีมเกาหลี 2 ทีม ญี่ปุ่น 2 ทีม จีน 1 ทีมฮ่องกง 1 ทีม นั่นหมายความว่าเราต้องการความพร้อมที่สุด เพื่อได้ทดสอบว่าเราอยู่ณจุดไหนแล้วของเวทีฟุตบอลเอเชีย อยากให้ทุกคนครับร่วมกันครับโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีง่ายนะครับแล้วค่าตั๋วก็ไม่ได้ แพงมากนะครับคืออยากให้แฟนคลับมาเข้าอยู่ในสนาม สำหรับคนที่ซื้อสนามจะมาซื้อตั๋วในวันพรุ่งนี้เรามีตั๋วจำหน่ายนะครับแล้วก็ราคาปกติบนหน้าบัตรนะครับไม่ได้มีชาร์จแต่อย่างใดสโมสรรับผิดชอบค่าใช้จ่ายของการขายตั๋วในวันพรุ่งนี้นะครับอยากให้ทุกคนเข้ามาอยู่สนามเยอะเราเข้าใจเป็นวันธรรมดาแต่เป็นการออกสตาร์ทนัดแรกสำคัญมากสำหรับเราสำคัญมากสำหรับวงการฟุตบอลไทยว่าเราจะทำได้ดีแค่ไหนครับอยาก เชิญชวนนะครับอยากให้ทุกคนเสียสละเวลาแล้วก็ร่วมให้กำลังใจนักเตะที่เป็นผลผลิตของนักฟุตบอลในประเทศไทยของเรากันครับ
ก็เชิญชวนประชาสัมพันธ์กองเชียร์ SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเรานะฮะวันพรุ่งนี้ตั๋วมาซื้อหน้าสนามน่าจะยังมีนะครับเพราะว่าตอนนี้ยอดขายตั๋วยังเหลืออีกเยอะพอสมควรยังไงก็ใส่เสื้อสีแดงนะครับมาช่วยกันโห่มาช่วยกันกดดันผู้เล่นเกาหลีใต้ไม่ให้เขาเล่นเกมตามถนัดของเขาได้นะฮะเราเป็นรองนะครับในแง่ของร่างกายพละกำลังความสามารถแท็กติกเราเป็นรองทุกๆอย่างเลยละครับแต่มีสิ่งหนึ่งที่เราไม่เป็นรองเขานั่นก็คือการได้เล่นในบ้านเล่นต่อหน้ากองเชียร์ร่วมๆเกือบ 20,000 คนในวันพรุ่งนี้นะฮะช่วยๆกันนะครับสถานการณ์ทีมเป็นรองกองเชียร์นี่แหละที่จะช่วยให้ทีมกลับมามีชัยได้ในวันพรุ่งนี้ฝากด้วยนะครับ